ຊິອອກທາງຖະໜົນແລ້ວນີ້ ເຫັນບໍ່? ແຈ້ງຈ່າງປ່າງປານກາງວັນ ປານກາງເວັນ ເອົາຊື່ໆເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕູ້ຄຳຖືວ່າຄວາມຈະເລີນນະ ຄວາມຈະເລີນຕ່າງກັນຫຼາຍເນາະ ເວົ້າຕົງໆໂລດ. ກາງຄືນນີ້ສ່ຳກາງວັນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ມືດຈັກດີ້. ລົດນີ້ບໍ່ຕ້ອງມີໄຟໜ້າໄຟຫຼັງກໍໄດ້ <laughs> ຄວາມເປັນຈິງນະ ແຕ່ກໍຕ້ອງມີເນາະ. ໄປໆ ດຽວຄຳໃສ່ເບິ່ງພີ່ນ້ອງນີ້ ຈະເດີ ໄປໆ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ພີ່ນ້ອງເຫັນບໍ່? ກາງຄືນເດ້ນີ້ ຕອນເຊົ້າໆເດ້ນີ້ ເຫັນບໍ່? ແຈ້ງຈ່າງປ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນນະ. ຕູ້ຄຳກໍຊິຍ້ອນສອນໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ ຖ້າຜິດພາດອັນໃດກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າກະບໍ່ມີແຕ່ຕູ້ຄຳດອກວ່າທີ່ຍ້ອນສອນໄປເນາະ ຫຼາຍໆຄົນຢູ່. ນີ້ຢູ່ໃກ້ໆນີ້ນະ ຕົງໜ້ານີ້ ຕູ້ຄຳໄດ້ຍ້ອນສອນໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເອົາ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕູ້ຄຳຖ່າຍຄວາມຈະເລີນໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ປະເທດໄທນີ້ ພຸ້ນນະ ຖະໜົນຫົນທາງ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຟ້າໄຟແຈ້ງແສງຮຸ່ງເບິດ ບໍ່ໄດ້ເປັນຕາຢ້ານເນາະ. ໂອ້ ອໍ ທີ່ໂທ ເອົາ ຕອນນີ້ຕູ້ຄຳກຳລັງຂຶ້ນເນີນເນາະ ກະຊິຊ້າໆແດ່ຈັກໜ້ອຍ ເມື່ອຍຈັກໜ້ອຍ ເພາະວ່າໃຊ້ແຮງຫຼາຍ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີ ຖ້າບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງກໍໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ คนสู้ชีวิต ผ่านมรสุมโถมทับลงในใจ เจอเรื่องร้ายแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง แต่หัวใจยังไม่แพ้ ไม่เคยสิ้นแสง ยังคงแกร่ง เดินหน้า
ກາບທັກທາຍສຳບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ໝູ່ເພື່ອນເບິດທຸກຄົນທຸກທ່ານ ບໍ່ວ່າຊິເປັນພີ່ນ້ອງທັງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວນະຄັບນະ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບຕູ້ຄຳປັນສຸກ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາເຈີມາພໍ້ຕູ້ຄຳມື້ນີ້ນະຄັບ ກະເວລາເຊົ້າໆເນາະ ເວລາເຊົ້າໆນະຄັບ ປະມານຕີ 5 ເນາະ ກໍກຳລັງຈະອອກໄປທຳການທຳງານຄ້າຂາຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະກຸງເທບມະຫານະຄອນນີ້ກະລົມໜາວເຢັນມາເລີຍເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ ຕູ້ຄຳກະຊິຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຕອນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຜັກຕູ້ຄຳໃສ່ລົດໄປນະຄັບນະ. ກະຂອບບຸນຂອບຄຸນ FC ເນາະ ທີ່ຍັງເບິ່ງ ແລະ ກົດຕິດຕາມ ແລະ ກົດໃຫ້ກຳລັງໃຈຕູ້ຄຳຢູ່ເນາະ ກະຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ.
ตู้คำอยู่ กทม. เนาะ หรือว่าอยู่กรุงเทพฯ นี่กะตื่นเดิกลุกเช้า เตรียมทำงานทำการค้าขาย หลายๆ สิ่งหลายอย่างเนาะ รับจ็อบรับเหมาเฮ็ดเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าแต่มีคนจ้าง มีผู้ใดจ้างตู้คำก็ไปเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ งานหนัก งานเบา งานเอาเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ หนักเอาเบาสู้พี่น้องเอ้ย ตู้คำเอาเบิดเด้อพี่น้องเนาะ กะนี่แหละเหตุผลที่ว่าบ่ได้ค่อยลงคลิปนะครับนะ บางเทื่อกลับมาห้องก็เหนื่อยล้า นอนพักผ่อนเนาะครับ บ่ได้ไปถ่ายคลิปทางใดพี่น้อง ถ้าสิไปหาถ่ายตามท่องเที่ยวก็ต้องใช้เวลา ต้องมีเวลา แล้วก็ต้องมีเงินนำเด้พี่น้อง <laughs> เนาะ ก็บางคนก็ โอ้ FC ว่าไปถ่ายตามท่องเที่ยว ไปเบิ่งที่เจริญ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า หม่องใดที่มันเจริญเนาะ ตู้คำบอกเลยว่า ประเทศไทยนี่เจริญ เจริญทุกที่นะครับ เจริญทุกตรงนะ บ่จำเป็นต้องว่านั่น ตรงไหนก็เจริญพี่น้อง ถนนหนทางนี่นะ ไปไฮ่ไปนาก็ยังเนาะพี่น้อง บ่อยากสิเว้า เดี๋ยวสิมีดราม่าเกิดขึ้น <laughs> แต่หมายถึงว่าความเจริญก้าวหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ความเจริญกะแน่นอนชัดเจนนะครับ ว่าไปหม่องใดกะเจริญทุกหม่องนะ สำหรับประเทศไทยนะครับนะ แต่ประเทศอื่นตู้คำบ่ฮู้ดอก เพราะว่าตู้คำบ่เคยไปเห็นนะ ประเทศอื่นอาจจะเจริญกว่านี้ หรือว่าจั่งใดตู้คำก็บ่ฮู้ ตู้คำเอาความเป็นจริงและเอาความจริงมาเว้า และสิ่งที่ตู้คำเห็นเท่านั้นนะ อย่างประเทศไทยนี่ตู้คำไปทั่วเบิดเนาะ ตู้คำอยู่ตั้งแต่อายุ 9 ขวบ 8 ขวบพี่น้องเอ้ย ประเทศไทยนี่เนาะ มีความรู้วิชาเจริญเติบโตอยู่ที่ประเทศไทยนะครับผม ดีใจหลายเนาะ ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ย ตู้คำเว้าถึงความเจริญนะ เจริญแน่นอนเนาะ และบัดนี้เว้าถึงเรื่องน้องมะนาวเนาะ เพิ่นกะดีขึ้น ใช้ชีวิตปกติเนาะ ไปกับแม่ตามหลังกันตร่อนๆ เหมือนเดิมเนาะ แต่ว่ากลับไปบางยานี่ ตู้คำก็บ่ได้ค่อยไปถ่ายเพิ่นดอก เพราะว่าตู้คำก็คาเวียกคางานหลายเนาะ กับน้องเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ เพิ่นไปหาอยู่หากิน นี่แหละ ใช้ชีวิตประจำวันและปกติเนาะ ก็บ่ค่อยอยู่เฮือน ก็บ่เป็นหยัง ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าเนาะ อย่างเช่นเมื่อเพิ่นก็เจอกันก็ถามกันอยู่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย และสำหรับเรื่องน้องมะนาวกะดีใจนำเพิ่นเนาะ ที่ว่าเพิ่นใช้ชีวิตประจำวันและใช้ชีวิตปกติแบบชาวบ้านทั่วไปเนาะ และยังมีเรื่องหนึ่งพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำว่าสิออกมาแสดงความเสียใจนำ แล้วกะออกความคิดเห็น และถ่ายคลิปให้เบิ่งนำพี่น้องเอ้ยเนาะ กระทั่งช่องบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นน้องเตี้ยนะ เห็นบ่าวแสนเพิ่นไปอัปเดตน้องเตี้ย คือไฟไหม้เฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไฟไหม้เฮือน ไฟไหม้เฮือนน้องเตี้ยหั่นแหละนะครับนะ กะเสียใจนำเด้อเนาะน้องเตี้ยเนาะ ตู้คำก็บ่ได้เอาคลิปออกมาขึ้นให้เบิ่งดอกเนาะ กะในช่องบ่าวแสนหลายคนกะคือสิฮู้นะครับ FC ของตู้คำก็คือสิเข้าใจเนาะ กะเสียใจนำเพิ่นเนาะ ทางน้องเตี้ย เพิ่นว่าเพิ่นได้สุมไฟไว้สองด้วนเนาะ ไม้สองอันนะที่สุมไฟไว้ แต่ว่ามันเกิดลม มันมีลมแฮงเด้พี่น้องเอ้ย เดือนนี้เนาะ เดือน 11 12 ลมแฮงขนาดเลย ต้องควรระวังนะครับนะ ระมัดระวังไฟไหม้นะ แล้วก็ไหม้อีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เสียใจนำน้องเตี้ยไป บ่เป็นหยังเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันได้เกิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าสู้ๆ ต่อไปเด้อน้องเตี้ย เป็นกำลังใจให้เนาะ และก็เรื่องที่สองพี่น้อง แสดงความดีใจกับบ่าวจิตอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นได้ออกรถใหม่ เป็นรีโวแคปเตี้ยเนาะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย หมู่เพื่อนเพิ่นคือมีเงินมีคำแท้เนาะ ออกรถออกลาง เฮ้ยเนาะ ดีใจนำเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เฮ็ดความฝันสำเร็จเนาะ ยังแต่ตู้คำนี่แหละพี่น้อง บ่ฮู้ว่าชาติใดปีใดเนาะ ส่วนมากตู้คำมีแต่เรื่องวุ่นวาย มีแต่เรื่องแนวเสียเงิน <laughs> อยากซอยผู้นั้นอยากซอยผู้นี้ ตู้คำก็ได้ ทั้งๆ ที่ตัวเองก็เอาบ่รอดอยู่แล้วเนาะ ตัวเองก็สิบ่รอดอยู่แล้ว แต่ก็ยังอยากซอยผู้นั้นอยากซอยผู้นี้ <sighs> เนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ สู้ต่อไปสำหรับตู้คำก็ได้ เมือบ้านบางอย่างนี่ก็มีตู้สีนะครับ ตู้สีที่เขามาซอยขนข้าวขนน้ำ ก็เลยซึ่งดีใจเนาะ ดีใจพี่น้องกับตู้สี เอาไปพี่น้อง ตู้คำก็กำลังสิฮอดทางใหญ่แล้วเด้อ เดี๋ยวตู้คำกลับกล้องหน้าให้เบิ่งก่อน ตู้คำสิฮอดแล้วเด้อพี่น้อง ทางใหญ่ เดี๋ยวตู้คำสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อ กล้องบ่ชัดเจนนะครับ กล้องบ่ชัดเจน ภาพบ่นิ่ง เสียงจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนำ เพราะว่าตู้คำบ่มีไม้กันสั่นนะครับนะ ตู้คำใช้มือจับเอาเนาะ <laughs> ภาพกะบ่นิ่งปานใด เพราะว่าขับรถนำเด้พี่น้อง หม่องมืดๆ ก็มีเนาะ นี่ หม่องมืดก็มีพี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวตู้คำหยุดไว้จักหน่อยหนึ่ง หม่องมืดเนาะ เดี๋ยวออกนั่นจั่งว่ากัน อ่ะ พี่น้อง ต่อ มาฮอดหม่องสว่าง หรือว่าตรงที่แจ้งแล้ว เมื่อกี้มืดเนาะ กะสิเมื่อยแหน่จักหน่อยนึงพี่น้อง เพื่อสิฮอดหม่องเฮ็ดเวียกเนาะ หม่องจอด นี่พี่น้อง กำลังสิออกทางถนนแล้วนี่ เห็นบ่ แจ้งจ่างป่างปานกลางวัน ปานกลางเว็นเอาซื่อๆ เนาะ นี่แหละพี่น้อง ตู้คำถือว่าความเจริญนะ ความเจริญต่างกันหลายเนาะ เว้าตรงๆ โลด กลางคืนนี่ส่ำกลางวันพี่น้อง บ่ได้มืดจักดี รถนี่บ่ต้องมีไฟหน้าไฟหลังก็ได้ <laughs> ความเป็นจริงนะ แต่ก็ต้องมีเนาะ ไปๆ เดี๋ยวคำสิให้เบิ่งพี่น้องนี่ จะๆ เด้อ ไปๆ นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ กลางคืนเด้นี่ ตอนเช้าๆ เด้นี่ เห็นบ่ แจ้งจ่างป่างพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ตู้คำก็สิย้อนสอนไปหน่อยนึงเนาะ กราบขอโทษขออภัยนำ ถ้าผิดพลาดอันใดก็ได้ แต่ว่ากะบ่มีแต่ตู้คำดอกว่าที่ย้อนสอนไปเนาะ หลายๆ คนอยู่ นี่อยู่ใกล้ๆ นี่นะ ตรงหน้านี่ ตู้คำได้ย้อนสอนไปหน่อยนึง เอา นี่แหละพี่น้อง ตู้คำถ่ายความเจริญให้เบิ่งเนาะ ประเทศไทยนี่ พุ้นนะ ถนนหนทาง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฟ้าไฟแจ้งแสงฮุ่งเบิด บ่ได้เป็นตาย้านเนาะ โอ้ อ๋อ ที่โท เอา ตอนนี้ตู้คำกำลังขึ้นเนินเนาะ กะสิช้าๆ แหน่จักหน่อย เมื่อยจักหน่อย เพราะว่าใช้แฮงหลาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ้ากราบขอโทษขออภัยนำเด้อ ถ้าบ่ได้ยินเสียงก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ รถก็มีแต่คันงามๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ รถบ้านเขาเจ้า มีแต่คันงามๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ เอา บาดลงค่อยเด้อบาดนี้ แม่ นั่นๆๆ นี่พี่น้อง ซิ่งเลย ตู้คำซิ่งอย่างเดียว พี่น้องเอ้ย ซิ่งอย่างเดียวเด้ ให้เบิ่งมุมกว้าง มุมกว้าง ซิ่งอย่างเดียวนะครับ ไปพี่น้อง อันนี้ก็ป้ายรถเมล์ สวัสดีครับ พี่น้อง ป้ายรถเมล์เนาะ เอ้า และที่เจริญกว่านี้นะครับ ที่เจริญกว่านี้คือทุกเส้นทางเนาะพี่น้อง มีกล้องวงจรปิดทุกจุดพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แต่กะบ่เป็นหยัง นี่ มอไซค์ย้อนสอนอีกคันหนึ่งแล้ว บ่เป็นหยัง มีเพื่อนแล้ว <laughs> ก็คือมีนี่กล้องวงจรปิดทุกจุดทุกมุมนะครับนะ นี่ เห็นบ่ เสาตัวนี้ คือกล้องวงจรปิดเด้นั่นเนาะ เสาตัวนี้นะครับ คือกล้องวงจรปิดเด้นี่ แต่ถ้ากล้องวงจรเปิดนะ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ ยังดีเด้อกล้องวงจรปิด ไปพี่น้อง ตู้คำถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆ นะครับ คร่าวๆ ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ตู้คำหยุดหน่อยหนึ่ง เพราะว่าตู้คำเลี้ยวขึ้นฟุตบาทเนาะ ย่านมันคว่ำ สิฮอดเซเว่นแล้วพี่น้อง กะโอเคนะครับนะพี่น้อง กะจะประมาณนี้ ตู้คำกะสิได้ขอตัวลงก่อนเนาะ ไปฮอดหม่องจอดหม่องขายจั่งใด เดี๋ยวตู้คำสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะ ตอนนี้เฮาลงก่อนเนาะ เข้าเซเว่นก่อนพี่น้องเอ้ย เบรก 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 รถมาพี่น้อง รถมา นี่แหละเนาะ ความเจริญพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ ข้างเมืองข้างหลัง พุ้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ ถนนหนทางเนาะ โอ้ย คักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ รถมาอีกแล้ว รถมาอีกแล้วพี่น้อง นี่แหละความเจริญก้าวหน้านะครับ ป๊าด รีโวพี่น้อง งามอีหลีเนาะ อยากได้เด้พี่น้องเอ้ย ชาตินี้สิมีบุญวาสนาได้คือเขาอยู่บ่ เอา โอเคพี่น้อง ไปเจอกันอยู่หม่องจอดหม่องขายนะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ จะว่ากันใหม่ ไป ลุย Let's go. โอเคพี่น้องครับ ตอนนี้ฮอดเด้อ ฮอดหม่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน การค้าการขายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดเป็นที่เรียบร้อย ท่านที่หันกล้องมา กับพี่สาวิตรีคนเดิมนะครับนะ นี่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ทำไมมีเงียบจัง หรือว่ามาเช้า
มาเช้าบ่
<laughs> จัดของก่อนพี่น้อง บรอกโคลีนะครับ นี่ บรอกโคลีหัวใหญ่นะ
บรอกโคลี
สวยไหมพี่นุ้ย ปลาทูก็สวยครับวันนี้
แล้วอยู่ห้องไหน อ๋อ ห้องยังมีอยู่อะ ยังมีห้องอยู่เหรอ
อยู่นู่น เขาอยู่จรัญ 35
แล้ว อ๋อ อ๋อ ยังมีคนอยู่ในบ้าน
ผัวเขาไง เขาขึ้นรถมาแล้วเขาค่อยบอกว่าขึ้นรถมาแล้ว นางก็ไม่รู้ เพิ่งรู้ตอนเขาขึ้นรถเมื่อวาน
อ๋อ
ตอนเย็นอะ มาก็ไม่บอก
มาอยู่เท่าไหร่เดือนนึงเหรอ
ไม่รู้เขายังไม่ได้คุยเลย ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้คุยแค่รู้ว่ามันมาแค่นั้น
หอมผักชี
เช้านี้แล้ว วันนี้ก็พักผ่อน
เอาอะไรคะ จ้าเอากี่ชุดคะ เอาอะไรนี่ แกงค่ะ
แกงฟักทองใส่ไก่ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีกะเพราเครื่องในกะเพราหมูไก่ ผัดผักรวม
40 ค่ะ
ผักหน่อไม้แผ่น
เมื่อเช้าขึ้นไปเอาตังค์กับป้าป้อมจากกลางตะกร้าไม่มีเลย ตังค์เรานี่แหละ เอามาหมดแล้วครบแล้ว500เหรียญก็มาแล้วเช้าไม่มีสักบาทเลย
ชีราว
เก็บตังค์ไปไหนหมดหว่า
ขอบคุณครับผม
ที่ขึ้นข้างบนเลยใช่ไหม
ไม่รู้เนี่ยพี่บอกว่าไม่ได้ยุ่งเลยตังค์กับป้า
ขึ้นข้างบนเลย
บอกว่าป้าไม่ได้ยุ่งแต่ว่าตังค์ไปไหนหมดบอกไม่รู้
โอ้
สวัสดีครับมา แต่เช้าจังวันนี้
สวยที่สุดในหมู่บ้าน
ไม่มาเลยไม่มี
เฮ้ยมะม่วงมายัง
มะม่วงยังไม่มีเลย มะม่วงเบาใช่ไหมมา
เออ
มะม่วงเบา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
จ้ะจ้ะพรุ่งนี้ไม่มีปรับปรับมึง200
โอเคได้
อ้าวเออปรับแล้ว
ปรับมีแหละพ่อ มาบอกเราพรุ่งนี้ ให้เรารอคอย
นี้ใช่ไหม
นี่ เขาไม่มีไม้จะซื้อแบบ ที่เป็น ขอให้ที่เป็นคน นะ ตกแล้วเสียดายเลยเนาะ
ไม่มีคนเก็บ
ก็ไม่สวยไม่มี
ไม่มีอะไรต้อง
กระรอกกระรอกเก็บ
ก็ลอกเก็บ
กระรอกเก็บ
เดี๋ยวกระรอกเก็บมันสุกแล้วกระรอกเก็บ
หนูพูดถูกเลย
หนูเลยที่มือนั่นแหละ ใส่ข้าวมาน้ำไม่ต้อง
อันนี้40 40ประมาณ
อ๋ออ้าวหนูยังไม่ได้ให้5 บาทหรอบอก
นี่ชุดหนึ่งของ
นี่จ้ะ5 บาท
ก็ได้
วันนี้กับข้าวน่ากินว่ะ วันนี้กับข้าวน่ากินนะ
เอาน้ำด้วยไหมคะ
อันนี้แกงฟักทองใส่ไก่ค่ะคุณลูกค้า
อร่อยมาก
นี่จ้ะ
ครับ แล้วก็
แล้วก็ใส่
ค่ะ ผัดมะเขือ ผัดแกง ผัดพริกเหลือง ข้าว 5 บาทค่ะ
เฮียสวัสดีค่ะ เฮียเอาอะไรมาเลือก นี่ก็ตัดเสร็จละ เฮียเลือกเลย
แบงค์ 500 ได้ ได้ เดี๋ยวเอา เอาใส่สองใบไปเลยเหรอคะ ใหญ่มาก
ปลาทูก็งามพี่น้องมื้อนี้ คะน้าฮ่องกงมา สวยมากเลย มะระก็สวยครับ
มันสวยจริงๆ อ่ะ ไม่ได้โกหก มันสวยนะ
บวบก็งาม
โอ้โห เท่าไหร่มะระ
มะระ 30
30
เหมือนเดิม
เท่าไหร่
บวบ 10 บาทครับ
เดี๋ยวทำให้พรุ่งนี้ก่อน นี่เหลือถุงละ 10 บาทใช่ไหม
ครับมา สวยมาก
นี่ถุงนึง
โอเค
เมื่อวานซื้อไปเจ็ด เป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟน อันไหนดีวะเฮ้ย อันนี้เยอะกว่านะ
ครับ
อันนี้เก็บขึ้น
เอาสองถุงเลย
ไม่เอา ซื้อไปถุงนึงไม่ได้ใช้เลยนะ
ครับมา ได้
รอ เพราะว่าลูกสาวจะกิน
อ๋อ เมื่อวานนี้ก็มีอยู่
ก็ทีหลังจับโทรศัพท์อาเจอาม่าน่ะ มึงเอาโทรศัพท์มึงมาเผื่ออาม่าสั่ง
อ๋อ เบอร์เหรอ
เออ มึงจดมาเลย จด แต่ถ้าพรุ่งนี้เรือเอามาให้ว่าได้ดีนะ ลำใหญ่อย่างนี้นะแม่จะตีเธอ
เดี๋ยวนะลุง เอาข้าวก่อน ข้าวหมด
ตา วันนี้ใส่บาตรกับอะไรลูก
น้ำหมด ข้าวหมด
ทำเองเหรอ รู้ทำไมใส่ทีสามถุง ตรงนี้กับข้าวก็ดีหมดเลย
แต่ยังไม่กลับมา
ไปวัดเมืองนอก
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศเห็นบ่เนาะ ตู้คำว่าสิจดเบอร์โทรให้อาม่าเมื่อกี้พี่น้อง ลาวสั่งผักกระเฉด 3 กำเนาะ ฝากซื้อหน่อยลาวว่า เอาใหญ่ๆ เลยเนาะ ลาวว่าเนาะพี่น้อง เอา เดี๋ยวตู้คำกะจะได้ขอตัวลงจบคลิปบาดนี้เนาะ แล้วก็จะจดเบอร์ให้อาม่าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำกะขอขอบบุญขอบคุณ FC เนาะ แล้วก็หมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนทุกคนทุกท่านนะครับนะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเนาะ สวัสดีครับ เพราะว่าตู้คำก็สิได้เตรียมส่งผักส่งของลูกค้าเนาะ ไปส่งกับข้าวนำพี่น้องเอ้ย ข้าวราดแกง ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ เพื่อมนุษย์ร่วมโลกด้วยกัน อย่าทิ้งกันพี่น้องเอ้ย ตู้คำกะบ่ฮู้สิลงคลิปหยังเนาะ ก็ได้แต่อัปเดตไปเรื่อยๆ เนาะ ตู้คำมีเวลาหรือตู้คำมีเงิน เดี๋ยวตู้คำเลาะพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งความเจริญของประเทศไทยเนาะ เจริญอีหลีพี่น้อง เจริญหลายๆ นะครับนะ โอเคพี่น้อง ตู้คำก็คือสิขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีครับ และสบายดีพี่น้องเด้อเนาะ